นานไงไปอาบน้ำอ้วน ไอ้อ้วนไปอาบน้ำโอ้ย ไปอาบน้ำเลยห้ามขี้เกียจนั่นไง ดูสิ พี่ขา ไปอาบน้ำอ้วนไปอาบน้ำดูชิโอ้ยอะไรติดเต็มหน้าแม่ไม่รักหรอกนะแม่ไม่กอดด้วยโอ้ยน้องแน่เด็กอะไรขี้เกียจอาบน้ำพี่ๆเขาไม่รักนะ ไม่มีใครเขาอยากกอดนะคนไม่อาบน้ำอ่ะ <laughs> อ้วนไปอาบน้ำค่ะดูค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณแม่มีข่าวจะมาบอกนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะเพราะว่าคุณแม่จะต้องเดินทางแล้ว นะคะ ไอ้อ้วน ไปทำอะไรอยู่ต้นสับปะรดนั่น เอ้า อ้วนหนูจะนอนบนต้นสับปะรดไม่ได้ลูก และพี่บัวเขากินอยู่ข้างหลังนั่น เอา ก็คือประมาณในความคิดเขานะคะเขาก็จะกลัว พี่บัวเนี่ยจะกินของเขาจนหมดนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะนอนทับ อย่าเพิ่งนอน ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งยุนะคะ ดูค่ะกินแล้วก็คายกินแล้วก็คายกลัวกินไม่ทันพี่บัว <laughs> ค่ะก็ ความน่ารักยามเช้าๆของลูกนะคะดูค่ะไอ้ขาวๆที่ติดหน้าเนี่ยก็คือเวลาเขากินสับปะรดแล้วเวลาเขาถูอย่างนี้นะคะ ดูท่ากินสับปะรดนะคะอะไรที่ธรรมดาก็จะไม่ใช่ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะเพราะว่าครอบครัวเราเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะ ไม่ธรรมดานะคะดูค่ะ ค่ะก็สำหรับข่าวที่คุณแม่จะมาประชาสัมพันธ์พี่ๆนะคะคือในวันพรุ่งนี้วันที่5นะคะ5 6 7คุณแม่จะไปรับ แม่น้องบ่อพลอยนะคะแม่น้องบ่อพลอยชื่อบ่อเงินนะคะ จะไปรับแม่บ่อเงินแล้วก็พี่สาวน้องบ่อพลอยคือพี่บ่อเพชรนะคะ จะไปรับแม่แล้วก็พี่น้องบ่อพลอยเนี่ยกลับจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ จังหวัดชลบุรีนะคะ พี่ๆท่านใดอยู่แถวสวนไทยอย่าลืมแวะมาหาคุณแม่ได้นะคะคุณแม่ไปนอนคืนนึงนะคะกลับวันที่6ตอนเช้า ไปนอนคืนวันที่5นะคะวันที่6กลับ ท่านใดอยู่แถวสวนไทยชลบุรีนะคะอย่าลืมแวะมาหาคุณแม่ด้วยนะ <laughs> อันนี้นะคะก็ <laughs> นี่แหละค่ะ กลัวกินไม่ทันพี่บัว ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะสำหรับ อาการปวดเพดานปากของน้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้น้องกินข้าวกับเกลือด้วยจะได้ช่วยสมานแผลนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกๆท่าน มีให้เรานะคะแล้วก็ สำหรับน้ำเกลือนะคะก็ฉีดใส่สลิงให้น้องนะคะ ดูตลอดไม่ให้น้องกินอะไรที่แบบ แข็งๆจนเกินไปนะคะแต่ว่านี่ก็เพิ่งได้กินสับปะรดนะต้นสับปะรดนะคะจากเมื่อวาน หลายท่านจะว่าต้นสับปะรดบาดปากนะมัน กรอบเกินไปไหมนะในนี้นะคะ ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าสังเกตดูน้องพลอยเขาจะ save ตัวเขาเองมากเลยเพราะว่า เขาจะกินในส่วนของยอดมันนะคะ เนี่ยยอด คือเป็นความฉลาดของเขานะคะฉลาดแกมโกงเพราะว่า กลัวพี่บัวจะกินหมดก่อนนะคะก็เลย นอนทับต้นสับปะรดซะเลย กองสับปะรดนอนทับกินคนเดียวซะเลยอะไรอ้วน มันไม่ใช่กองทรายนะเนี่ยจะมานอนไม่ได้นั่นไงนอนไม่ได้อ้วนมันไม่ใช่กองทรายนะลูก โอ้ยโอ้ย <laughs> นี่แหละค่ะ จะให้พูดว่ายังไงดีคะ <laughs> นอนเหยียบบักนัดเบิดแล้วค่ะนี่ โอ้ยนอ ลูกสาว <laughs> ก็จะเป็นการผ่อนคลายไปด้วยนะคะเพราะว่าต้นสับปะรดก็จะ แก้คันได้หน่อยเพราะว่าจะมี หนามเล็กๆนิดนึงนะคะดูค่ะเขาก็จะแบบมีความสุขเหมือนเราเวลาเราเกาหลังอย่างนี้นะคะ <laughs> โอ้ยสนุกเลยนะไอ้อ้วนมันไม่ใช่ดินทรายนะเนี่ย โอ้ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่ โทรมาให้กำลังใจคุณแม่เนาะ โทรมาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องบ่อพลอยนะคะ กับอาการน้องเมื่อวานก็ถือว่าน้องเนี่ยเซฟตัวเองแล้วก็หายเร็วมากๆเลยนะคะ อันนี้คืออาบน้ำเรียบร้อยแล้วกินน้ำกิน อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงเช้า ก็มานอนเกือกนอนกิ้งก็ สกปรกเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เปื้อนเหมือนเดิมนะคะ นี่ต้นสับปะรดก็หมดแล้ว หมดหญ้ากินแล้ว หลายๆท่านตั้งตารอ คุณแม่ไปรับ แม่น้องบ่อพลอยกับพี่สาวน้องบ่อพลอยกลับมานะคะแม่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเรายังให้คำตอบไม่ได้นะคะว่าน้องพลอยเนี่ยจะจำแม่ได้ไหม แม่จะจำน้องได้ไหมหรือว่าเขาจะลืมกันไหมนะคะอันนี้ยังให้คำตอบไม่ได้ต้องรอลุ้นไปพร้อมกันเพราะว่า คุณแม่ก็รอเหมือนกัน ไปอาบน้ำรอบที่8ของวันนะคะ ดูค่ะ นานไงไปอาบน้ำอ้วน ไอ้อ้วนไปอาบน้ำโอ้ย ไปอาบน้ำเลย ห้ามขี้เกียจนั่นไง
ยังไม่ว่า
ดูสิ พี่ขา ไปอาบน้ำอ้วนไปอาบน้ำดูซิโอ้ยอะไรติดเต็มหน้าแม่ไม่รักหรอกนะแม่ไม่กอดด้วย โอ้ยหนอ ไปอาบน้ำเลยพี่บัวอาบน้ำแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปเล่นกับเพื่อนๆที่ศูนย์เร็ว ปะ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  โอ้ยหนอไออ้วนไปอาบน้ำ
งงเง
แน่ แน่
เยอะ
เด็กอะไรขี้เกียจอาบน้ำพี่ๆเขาไม่รักนะ ไม่มีใครเขาอยากกอดนะคนไม่อาบน้ำอ่ะ
มา เดี๋ยวแม่ว่า
<laughs>
เอาหน้าเยอะเยอะ
อ้วนไปอาบน้ำค่ะดูค่ะ
งงเงนะครับมาข้างหน้ามาลอยไปนี่นะลูกมา
อาการมันเป็นยังไงลูกวันนี้
เอาโปรเจกต์
แน่แน่ พี่บัวไปทิ้งเลยพี่บัวหนีเลยพี่บัววิ่งหนีเลย ไม่ต้องรักคนอ้วนแล้วโอ้โหพี่บัวหนีเลยบัวบัวอู้ อู้ ต้องล่อแบบนี้นะคะ โอ้ย ถึงเวลาอาบน้ำก็ต้องอาบนะคะนั่นไงนั่นไง
เยอะเยอะเยอะ
นั่นไงยังอีก
ดูดิ ไอ้เก็บไปตำไปดูไหน
<laughs> กลองสับปะรดเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ทำน้อยเลย
อาบน้ำก่อนตอนเช้าหนูไม่ได้อาบน้ำเลย
อาบไป3 รอบเลยนะครับ
<laughs> คุณพ่อมาอาบ3 รอบแล้วนะคะเนี่ย โอ้ย ก็ เป็นความน่ารักความอลหม่านแต่ละวันอ้วนอย่าเล่นดินนะอ้วนอย่านะอ้วน อย่านะอ้วน เธอเอาลูกขึ้นจะอาบน้ำไม่เสร็จสักที โอ้ย เนี่ยยืนอาบน้ำ เท่ๆแบบพี่บัวเนี่ยคนหล่อเนี่ยลูกชายแม่นะเนี่ยเอ้ยนอนอ โอ้ย แสบมากเลยนะคะ โอ้ย <laughs> อันนี้ก็ พรุ่งนี้นะคะอีกครั้งหนึ่งเนาะพรุ่งนี้ตอนตี 5คุณแม่จะเดินทางไปรับแม่น้องบ่อพลอยนะคะแล้วก็พี่สาวน้องบ่อพลอยคุณแม่บ่อเงินและพี่บ่อเพชรนะคะ รับกลับมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เนาะ
คุณพ่อขอฝาก พี่ FC ครอบครัวน้องบ่อพลอยทุกๆท่านนะครับฝาก เข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องใหม่นะครับของแม่ของน้องบ่อพลอยนะครับคือช่องน้องบ่อพลอยแฟมิลี่นะครับ ฝากพี่ FC ครอบครัวน้องบ่อพลอยช่วยเข้าไปกดไลค์กด sub กดแชร์ดันๆให้ sub ขึ้นเยอะๆเร็วๆนะครับ ก็เป็นช่องของแม่ของน้องบ่อพลอยเองนะครับอย่าลืมนะครับพี่ FC ท่านไหนที่รักน้องบ่อพลอยก็อย่าลืมช่วยคุณแม่น้องบ่อพลอยนะครับ
อ้วน
ยู
อ้วน ตื่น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  โอ้ยเผลอไม่ได้เลยนะคะ
อย่าลืมนะครับ ช่องน้องบ่อพลอยแฟมิลี่นะครับ คือคุณแม่น้องบ่อพลอยตอนนี้ตกงานนะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะครับเลยเปิดช่อง YouTube นะครับ เพื่อจะมีรายได้เสริมนะครับแต่ก็ ยังไม่รู้ว่าจะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงนะครับ ก็ฝากพี่ FC ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะครับเข้าไป ติดตามให้กำลังใจกันเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ ทำคลิปทำวิดีโอนะครับเพิ่งเปิดให้เมื่อวานนะครับมา
ค่ะก็อีกครั้งหนึ่งนะคะช่องอีกช่องหนึ่งของครอบครัวของเราเลยนะคะชื่อว่าช่อง น้องบ่อพลอยแฟมิลี่นะคะฝากพี่ๆเข้าไปกด Subscribe นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะช่องนั้นจะอัปเดต พี่บัวอยากเล่นดิน <laughs>
ไม่
ช่องนั้น โอ้ยขำเห็นน้องเล่นพี่ก็อยากเล่นด้วย ช่องนั้นจะอัปเดตนะคะความน่ารักของครอบครัวน้องบ่อพลอยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นแม่น้องบ่อพลอยนะคะชื่อช่องชื่อว่าน้องบ่อพลอยแฟมิลี่นะคะภาษาไทยนะคะท่านใด อยากไปชมความน่ารักของน้องบ่อพลอยทั้งครอบครัวนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่จะพักความน่ารักของลูกเราไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับน้องบ่อพลอยแฟมิลี่นะครับ
อย่าลืมนะคะ
ฝากพี่ FC ครอบครัวน้องบ่อพลอยนะครับเข้าไปกด sub ช่วยดันๆกันหน่อยนะครับ FC น้องบ่อพลอยนะครับอย่าลืมนะครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้คุณแม่ก็จะเดินทางไปที่ชลบุรีแล้วนะคะที่สวนไทยนะคะ ท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากมาหาคุณแม่มาหาได้เลยนะคะอยากมาเจอแม่น้องบ่อพลอยพี่น้องบ่อพลอยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ